ไคจูหมายเลข8 spin-off ภาค B-side ตอนที่ 4 ชื่อตอนอย่างเป็นทางการมือที่ยื่นมา เริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเลยครับที่โฮชินะเนี่ยโดนเจ้าไคจูลองตัวยักษ์ใหญ่แดกเข้าไปนั่นเองนะ ซึ่งไอ้ภาพที่โฮชินะโดนแดกเข้าไปเนี่ยมันก็มีโดรนบินอยู่นะครับซึ่งโดรนก็จับภาพทั้งหมดไว้ได้ครับโฮชินะถูกกลืนเข้ามาแล้วก็จริงอยู่ครับแต่โฮชินะเนี่ยยังไม่ได้ตายสนิทนะครับผมเรียกว่ายังอยู่ในกระบวนการย่อยอะไรประมาณนั้นนะในช่วงเวลาแห่งความสิ้นหวังนี้โฮชินะก็ย้อนนึกถึงคำพูดของอาจารย์และพ่อของเขาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับที่ทั้งสองคนนี้เนี่ยเคยบอกให้โฮชินะยอมแพ้นะบอกให้โฮชินะล้มเลิกเรื่องการเข้ากองกำลังป้องกันส่วนในสภาวะความเป็นจริงโฮชินะได้พบเจอกับเด็กที่อยู่ด้านในครับผมเด็กก็ท่าทีแบบเจ็บทรมานมากครับผมโดนกลืนเข้ามาแล้วเด็กเนี่ยก็โดนน้ำกรดของเจ้าไคจูไปซะด้วยนะโฮชินะเอื้อมมือไปจับเด็กครับแล้วเขาก็ฮึดขึ้นมาครับผมปะทุพลังขึ้นมาครับใช้วิชาดาบรูปแบบที่4คมดาบคลั่งทำการตัดคอเจ้าไคจูลองตัวยักษ์ใหญ่จากภายในครับและในที่สุดเขาก็สามารถช่วยเหลือเด็กออกมาได้แล้วนั่นเองครับซึ่งในตอนที่เขาฟันไคจูลองจากภายในเนี่ยฉากดีเท่ด้วยครับมันเหมือนกับว่าเขาเองเนี่ยก็ได้ฟาดฟันเสียงรบกวนที่อยู่ในใจเขาไปด้วยแล้วนั่นเองนะหลังจากที่โฮชินะออกมาสู่ด้านนอกได้เลยครับเขาต้องการที่จะจัดการเจ้าไคจูลองตัวนี้ให้สิ้นซากครับเขามองไปที่แกนกลางครับผมแกนกลางมันโผล่ออกมาแล้วครับและแล้วโฮชินะก็ใช้รูปแบบที่6คมดาบประสานพยายามที่จะฟันแกนกลางใส่ศัตรูครับแต่ก็ปรากฏว่า surprise motherfucker ครับคือ ดาบมันยังฟันแกนกลางของศัตรูไม่ได้นะผมเพราะว่ามันโดนน้ำกรดละลายดาบนะครับก็เลยทำให้เจ้าไคจูตัวนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ตายอยู่ดีนะมันยังคงมีชีวิตรอดอยู่ครับในช่วงเวลาแห่งความสิ้นหวังนี้ครับเขาครุ่นคิดในใจครับว่าในตอนที่เขาเลือกจะมาสู้เนี่ยเขาก็คิดแล้วก็มีความเชื่อว่าตัวเองเนี่ยน่าจะรับมือน่าจะจัดการไอ้เจ้าไคจูตัวนี้ได้นะแต่ในใจหนึ่งโฮชินะที่ดาบพังไปแล้วเนี่ยครับเขาก็มีการคิดลึกๆเลยครับว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะรู้แต่แรกแล้วก็ได้นะว่าเขาเนี่ยจัดการเจ้าไคจูตัวนี้ไม่ได้ครับแล้วมืออันแหลมคมของเจ้าไคจูเนี่ยก็กำลังจะมาทิ่มแทงใส่โฮชินะและเด็กน้อยครับแต่แล้วสิ่งที่น่าเหลือเชื่อก็เกิดขึ้นครับก่อนที่มืออันแหลมคมของไคจูจะมาทิ่มแทงใส่โฮชินะเนี่ยเจ้าไคจูตัวนี้โดนยิงแล้วก็โดนเล่นงานซะจนหัวระเบิดเละเทตุ้มเป๊ะไปเลยล่ะครับซึ่งคนที่กำจัดเจ้าไคจูลองตัวนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับมินะนั่นเองจ้าโอ้โหมินะนี่คือการยิงด้วยปืนคือโคตรของโคตรจะแม่นแล้วก็โคตรของโคตรจะรุนแรงครับมาช่วยเหลือทั้งโฮชินะแล้วก็เด็กน้อยได้อย่างทันเวลาครับโฮชินะก็บอกว่า หัวหน้าอาชิโรมินะนี่คือสุดยอดมากเลยนะยิงสังหารศัตรูหลังจากที่โฮชินะช่วยเด็กออกมาได้พอดีเนี่ยมันช่างเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะกันเสียเหลือเกินนะในเวลาต่อมาโฮชินะที่ได้รับบาดเจ็บก็กำลังนอนรักษาตัวแล้วก็อ่านหนังสือพิมพ์ไปด้วยนะครับมีคนมาเยี่ยมไข้ครับนั่นก็คือเอบินะกับมินะนั่นเองครับมินะก็มีการกล่าวขอบคุณโฮชินะนะครับว่าเขาต้องขอขอบคุณโฮชินะมากเลยครับที่ช่วยเป็นกำลังปราบไคจูที่โออุเมะในครั้งนี้แต่โฮชินะก็บอกว่าอย่าคิดมากเลยครับตัวโฮชินะเองก็แค่ทำในสิ่งที่สมาชิกของกองกำลังป้องกันควรจะทำก็แค่นั้นนะและอย่างหนึ่งนะตอนที่โฮชินะต่อสู้เนี่ยเขาเองก็สนับสนุนได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ด้วยเขาเนี่ยไม่ควรที่จะได้รับคำขอบคุณอะไรหรอกมินะก็บอกว่าโฮชินะเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านดาบจริงๆเลยแหละครับและคนที่สามารถช่วยเหลือเด็กคนนั้นไว้ได้เนี่ยก็คือโฮชินะนั่นเองตอนนี้เนี่ยเด็กคนนั้นเนี่ยกำลังพักฟื้นอยู่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรรุนแรงซะด้วยเอาล่ะโฮชินะนายเนี่ยยังไม่ได้ตอบรับฉันเลยนะนายเนี่ยจะมาเข้าหน่วยกับฉันไหมล่ะโฮชินะโฮชินะก็มีรอยยิ้มขึ้นมาครับแล้วก็บอกว่ามันเป็นข้อเสนอที่ดีมากเลยนะแต่ถ้าให้พูดตามตรงเขาเองก็มีความลังเลอยู่เขาเนี่ยไม่มีความสามารถอื่นนอกจากดาบอีกเลยแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีนะดาบของโฮชินะเองเนี่ยก็ยังไม่สามารถช่วยอะไรในภารกิจครั้งนี้ได้สักเท่าไหร่มีนาก็บอกว่านี่โฮชินะฝีมือดาบของนายเนี่ยจะไม่พัฒนาขึ้นไปมากกว่านี้อีกแล้วหรือยังไงฮะถ้างั้นเนี่ยนายก็ฝึกวิชาดาบให้เก่งขึ้นไปอีกก็พอสินายเนี่ยมาเข้าหน่วยของฉันแล้วก็ไปถึงจุดสูงสุดซะโฮชินะก็ครุ่นคิดในใจนะครับว่าทางที่หัวหน้าหน่วยรู้ดีว่าณตอนนี้โฮชินะยังเก่งไม่พอแต่ก็ยังจะชวนเข้าหน่วยให้ได้อะนะแล้วก็เพิ่งจะมีคนมาพูดแบบนี้กับโฮชินะเป็นครั้งแรกเลยล่ะเขาเองรู้ครับว่าสิ่งที่พ่อกับหัวหน้าเคยพูดกับเขาเนี่ยมันก็มีเหตุผลการที่ค่าปลดปล่อยพลังอาวุธปืนของโฮชินะนั้นต่ำมากๆเนี่ยเป็นเรื่องเสียเปรียบในการต่อสู้กับไคจูขนาดใหญ่ก็จริงอยู่แต่ในมุมหนึ่งโฮชินะเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องปราบไคจูก็ได้ครับโฮชินะนั้นเนี่ยแค่ทำหน้าที่ส่งต่อให้หัวหน้ามินะปราบไคจูใน step ต่อไปก็พอและณตอนนี้ครับโฮชินะเองก็ตัดสินใจได้แล้วล่ะครับว่าเขาเนี่ยจะเลือกเส้นทางชีวิตยังไงครับเขาก็ตอบตกลงมินะนะครับว่าเขาเนี่ยจะขอเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยที่3นั่นเองทั้งคู่มีการจับมือกันครับแล้วมินะก็บอกว่าเดี๋ยวเธอเนี่ยจะต้องไปคุยกับหัวหน้าหน่วยของโฮชินะสักหน่อยนะไอเรื่องการที่จะย้ายหน่วยอะไรแบบนี้นั่นเองครับก่อนที่เธอจะเดินจากไปเธอก็พูดทิ้งท้ายไว้ครับว่านี่โฮชินะฉันขอพูดอะไรสักอย่างนะในภารกิจรอบนี้เนี่ยนายเนี่ยเมินคำสั่งของหัวหน้าหมวดเอบินะแล้วก็ทำตามใจชอบใช่ไหมล่ะยังไงแล้วฉันก็มองข้ามเรื่องนั้นไม่ได้เด็ดขาดหรอกนะถ้าออกจากโรงพยาบาลแล้วมาอยู่หน่วยฉันเมื่อไหร่แล้วก็ฉันเนี่ยจะเคี่ยวเข็นนายให้หนักเลยแล้วทั้งมินะรวมถึงเอบินะเองเนี่ยก็มีท่าทีแบบว่าดุดันขึ้นมานะผม อารมณ์ประมาณว่าจะเล่นงานโฮชินะให้หนักเลยอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะกลับมาที่ปัจจุบันครับตอนนี้โฮชินะเนี่ยก็กำลังฝึกดาบอยู่กับคิโครุนั่นเองครับโฮชินะรับรู้ได้เลยครับว่าฝีมือของคิโครุเนี่ยโอ้ฝีมือเก่งกันพอตัวเลยล่ะครับถึงแม้ว่าในการดวลกันครั้งนี้โฮชินะจะเป็นฝ่ายชนะก็ตามทีครับแต่โฮชินะเองก็รู้ครับว่าคิโครุเนี่ยยังสามารถพัฒนาไปได้มากกว่านี้อีกไกลโขเลยล่ะครับและตอนนี้ครับโฮชินะก็ได้บอกกับเหล่าเด็กๆครับว่าณตอนนี้เนี่ยมันเริ่มดึกแล้วนะเอาล่ะทุกคนเนี่ยเก็บของแล้วก็แยกย้ายกันดีกว่าและในจังหวะต่อมามีนาก็เข้ามาในห้องฝึกด้วยเช่นกันครับมีนาบอกว่าตัวเธอเองเนี่ยมีเรื่องที่จะคุยกับโฮชินะครับแต่พอเห็นสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมีนาเปลี่ยนใจแล้วว่าเดี๋ยวจะไปขอคุยกับโฮชินะวันพรุ่งนี้จะดีกว่านะแต่โฮชินะบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรครับผมเนี่ยเสร็จธุระตรงนี้พอดีแล้วนะเขาเนี่ยพร้อมที่จะคุยเรื่องสำคัญกับหัวหน้ามีนะแล้วนะแต่มีนาก็ชี้ไปยังพวกเหล่าเด็กหน้าใหม่นะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าเหล่าเด็กหน้าใหม่เนี่ยก็ยืนกันพร้อมหน้าเลยครับแล้วพวกเขาก็ขอร้องว่าอยากจะขอดวลกับรองหัวหน้าอีกสักครั้งนะครับเรียกได้ว่าเป็นเด็กใหม่ไฟแรงด้วยกันทั้งนั้นครับผมอยากจะฝึกฝนตัวเองเยอะๆอยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเยอะๆนั่นเองนะโฮชินะก็มีการนึกชื่นชมคาฟก้าในใจนะครับว่าแรงใจของคาฟก้านี่มันสุดยอดจริงๆนะ คาฟก้าเองก็เคยบอกกับโฮชินะแล้วครับว่าเขาเนี่ยอยากจะต่อสู้เคียงข้างมินะนั่นเองครับในขณะเดียวกันโฮชินะเองก็คิดว่าในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมักจะยากลำบากเสมอแม้จะมีจิตใจอันแรงกล้าแค่ไหนแม้จะพยายามมากแค่ไหนก็รับประกันไม่ได้อยู่ดีว่าความฝันนั้นเนี่ยจะประสบความสำเร็จโอกาสที่สมาชิกใหม่แถมยังมีอายุมากซึ่งมีพลังปลดปล่อยเพียงแค่ 1% จะขึ้นไปอยู่ระดับเดียวกับหัวหน้าอาชิโรมินะเนี่ยคือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับผม โอกาสนี่คือแทบจะเป็นศูนย์เลยด้วยซ้ำไปนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องที่มีแค่แรงใจจะช่วยอะไรได้นะแต่นั่นแหละครับในอีกมุมหนึ่งโฮชินะก็คิดว่าแต่ถ้าไม่ยอมแพ้นะความฝันเนี่ยมันก็จะเป็นจริงได้ในสักวันหนึ่งนั่นแหละประโยคแบบนั้นเนี่ยตัวโฮชินะเองก็เผชิญมาเยอะแล้วจนไม่สามารถพูดออกมาได้แล้วล่ะนะแล้วโฮชินะก็รู้ดีครับว่าในอนาคตภายภาคหน้าเนี่ยมันไม่มีทางไปต่อสำหรับผู้ที่ยอมแพ้หรอกถึงโอกาสภายภาคหน้ามันแทบจะเป็นศูนย์แต่ตราบใดที่ยังไม่หยุดเดินยังไม่หยุดก้าวเท้าไปข้างหน้าแล้วก็แม้ว่าแต่ละก้าวจะช้ามากก็ตามความฝันนั้นก็มีโอกาสจะเป็นจริงได้นั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่าประทับใจนะครับผมที่โฮชินะเองเนี่ยก็ชื่นชมคาฟก้าในใจลึกๆเหมือนกันครับเพราะว่าคาฟก้าเองเนี่ยมันก็มีส่วนที่เหมือนกับโฮชินะเหมือนกันนั่นเองนะแล้วก็เป็นการจบเรื่องราวในตอนที่4แต่เพียงเท่านี้ครับ